มนเด้อปูมนเด้
เอ้ยนิมนต์ปู ปูมาแล้วบาทเนี่ย
อจ้า
เอ
เอาพี่น้องวันนี้
้ยนิมนต์นิมนต์เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ หากระดานมาให้ปูบ้างเด้อขอโชคขอลาภน้ำปูกันเนี่ย โอ้ปู
กระดาษไว้นะเจ๊
มาจากไหนเนาะปูขาวนี่เนาะว่าไก่จากเล่าวนี่นะปูเนาะ
โอ้มาไกลบ้านแล้วปูบ้านนี้
มาไก่บ้านปูได้อเนอะปู มาแต่เล่าว ลูกหลานขอโชคขอลาภอีกนี่นะปูเด้อ
ปูมาทางไหนเนาะปูนั่น
ปู
ย่างมาคือเหาะมาเนาะปูเอ้ย
โอ้ปูหอมา
เหาะมาพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
อ่า
เอาของดีมาต้อนลูกเนี่ยปู
นี่เด้อปูนี่เด้อขอโชคขอลาภน้ำปู ให้เลขอันอีกคือวันหนึ่งเด้อปูเด้อ
ใกล้มือเราได้ปู
แมนอีกสองสามหมื่นนี่ ลูกหลานขอโชคขอลาภน้ำปูเพราะได้สั่ง ประตูโค้งแน่
ปูมีหยังมาฝากลูกฝากหลานแน่เนาะมื้อนี้เนาะ ไม่มาฮอดสิให้โชคเลยตัวปูนี่แหม
สามตัวตรงๆนะปูเด้อ
มันเลขหยังเนาะปูลูกหลานคืออ่านบ่ออกเนาะบัดนี้
อ่ากลับหลังอีกแล้วปุ้ย
นี่
แม่นคักละละบัดเนี่ย
นี่จังว่าแมนปู
นี่ของแท้ครับ
ของแท้คันเขียนกลับหลังนี่แม่นบ่
แมนค่ะ
ครับ
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์เก้า
ห้าศูนย์เก้ากลับหลังคือกัน
เลขอันบ่ปู โอ้เลข
เลข
โอ้
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
นี่เลขปูห้าศูนย์เก้า
โอ้เขียนก่อนเขาเขียนเลขอันให้
เอาเลขปูก่อน
หืมตัวไหนเนาะบาทเนาะ
ตัวแต่นอกปูก็คืออ่านบ่ออกเนอกบา
ตัวไหนเนาะบาทนี่เนาะ
เก้ากลับหลังเลยครับนั่น
ให้ปูอ่านให้ฟัง
ปูอ่านให้ลูกฟังฟังดู
เก้าศูนย์
อ่านให้ลูกให้หลานฟังได้ปู
เออเก้ากลับหลังครับ
ห้าศูนย์เก้า
ห้าศูนย์ เก้า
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 ศูนย์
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 หาตัวตัวกลับไม่เขียนตัว
แมนอีหลีกลับ
โอ
กลับไหม
หลังอีหลี
้ห้าศูนย์เก้ากับเก้าศูนย์
เอาเลขอันแม่ปูเลขอันเด้บัดนี้
เลขอันมีบ่ปูงวด นี่
เลขอันปูเขียนให้ ลูกให้หลาน
ปูได้ไปกองสลากมาไปเนาะงวดนี้เนาะ
เจ็ดหกศูนย์
แม่นบ่เนาะปูคือกลับหลังให้เองจำเนาะครับบัด
ว่าเจ็ดหกศูนย์กับเจ็ดเก้าศูนย์
เลขอันบ่ปู เอางวดก่อนปู
หลังหันให้อีกแล้ว
ก่อนปูคือให้หาเจ็ดแปดวะอุ่นหาแปดเจ็ดวะ
แปดอีกแล้ว
ตัวใดแน่ปูเลขอ่าน
เลขอันตัวใดบอกลูกบอกหลานแน่ เจ็ดหก
เจ็ดหกศูนย์
เจ็ดหกศูนย์
ศูนย์แปดโอ้ตัวเก่าปู
ศูนย์กับศูนย์แปด
ศูนย์แปดมาอ่านอีกบ่ปูงวดนี้ ปูไปเบิ่งมาแตะอันไสนี่ค่ะกองสลากบ่ปู ปูไปมาแตะกองสลากเนาะค่ะ อยู่คักแล้วมันบ่ปู
เหยียบไว้ลูกให้หลานแน่ให้มันออกที่นี่เด้อปูเด้อ อย่าให้หนีไปทางไหนเด้อปูเด้อ
ห้าศูนย์เก้า
โอ้ตัวเลขตัวเดียวกันก็ของไม่ไล่ก็ของปูฤาษีเนาะหกศูนย์เก้าศูนย์เนาะตัวเดียวกันเนาะโอ้จะเป็นปูเถ่าคักเนาะ
ปูคือ ห้าศูนย์เก้า
เถ่าคักเนาะ
เขาคักเขาเนี้ย เขาโพดเขาเหลือ มันไม่ไล่จะมาในการ
อยู่สั่งมั่งเนาะบาดนี้
เดี๋ยว
อยู
เป่าให้ลูกให้หลานให้มันอยู่อีกลูกปูเอ้ยเอาตีเอา
่
เนี่ยก็เอาวุธปูน่ะน่ะปูน่ะ อืม พอสอเบิ่งกล้องนะ อ่าปูเสียอยู่ก็คักอีดี
โอ้ยกล้องมันคือแสงแต่ไม่เลย
เออนั่นล่ะ
เอาไว้จริงเนาะ
พูดน่ะอยู่คักอยู่นี่
นางล่ำบ่ถือเลขไอ้เที่ยให้ปูขาวข้อหัวอยู่นั่น พอต้องใส่ข้อเที่ยเดียวถือหาพันเลยนั่น
กันก่อนก่อนหลายอยู่นั่นแล้ว
โอ้ เพราะให้อันนั้นอาจารย์ท่องใสในเด้อปู
ปูจิ
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
โอ้หวังว่านี่สิได้หมื่นบ่
บัตรนี่สิบ่ได้หลักล้าน
ไม่ได้รักล้าน
บัตรหกล้านบ่ได้บัตร
ปูข้อให้เที่ยเดียวถือซ้ำน่ะ
ได้เสียหกล้านได้บัตร เสียหกล้าน
เพราะให้นั่งร่ำน้ำเด้อปูเด้อ
นั่งรับบ่ส่งแข็งๆเลยเด้อขอ
โอ้เลขอันปูตัวนี้ไหม อันนี้เลขอันเนาะเจ็ดหกศูนย์ เจ็ดหกศูนย์ เลขอันหกก็ได้เก้าก็ได้
โอ้คือดังป้องป้องดีเลยวะโอ้เอาเอาละอีกพุ่นน่ะเอาเอาครับครับพวก
ไม่ได้มาอ่า
สำคัญ สำคัญเลขอันนะครับ
ท่านเลขอันเด้อค่ะเพิ่นจะเน้นตรงตรงเลขอัน
เลขอันมักสิออกออกมาสองงวดแล้ว
น้องเบส
หาปูหาปูกันนะ
เป็นพันล้านได้เป็นบ่บัด
ผู้ใดอยากให้ปูเป่าหัวให้ถือเลขนะค่ะเด้อ
ล้าง
อันนี้บ่เสีย
ล้างปูมาคือไปหา
ก็เสียเด้อ
ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ
แม่จ๋าดีแท้อวยมาหาแม่จ๋าเนี่ยปู
อืม ปูบ่เคยถือเลขเพิ่นข้อที่เดียวถือซ้ำเนาะ
บ้างตรงไหนค่ะ
นะนะค่ะเออ
เอาเอาเอา
ที่ เอาเอา
เอา อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้อง
จ้าจ้ามีความเชื่อค่ะ อันนี้เลขอันน้องเบสค่ะ
จานต้องสายมาถือเลขจะเกียงวดก่อนปูคอหายถูกห้าพันนะคะงวดก่อน
ขอขอหัวให้ได้อปู
ตอนนี้นะคะ ปูขาวนะคะ มันมานะคะ มันมาตะฟังล่าวมาตะเมืองล่าวนะคะ
เดี๋ยวเด้อครับพี่น้องเอฟ ซีเดี๋ยว
แล้วว่า
เดี๋ยวตัวเลขนะคะ เดี๋ยว คอยเบิ่งเด้อจ้ะเพราะว่ามัน
เดี๋ยวคอยเบิ่งที่หลังครับตัวเลขเข้า
หลายคนเป็นทายเนาะค่ะเป็นทายไว้อยู่นะคะ
มาไม่ไล่มาบัตร ขอนะครับ
เดี๋ยวแอดให้ดูนะคะ หรือว่าวันนี้นะคะใครจะเอาไปลาวนะคะ ไปเสี่ยงโชคลาวก็ได้นะคะ ตัวเลขที่ปู่เขียนให้นะคะ
ท่านปู่ขาวลงล่างค่ะน้องเบส ที่ผ่านมาเลขปู่เข้าตลอด อาจจะผู้ใดดูช่อง YouTube ค่ะไม่ไรไม่ชีแล้วก็ปู่ฤาษีอินดำน้องเบสเลขจะเข้าตลอดค่ะ ถ้าแฟนถ้าแฟนคลับ YouTube ไม่ไล่ก็อาจจะเห็น
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
เอาละมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยบัดนี้
มาแล้วมาแล้วน้ำมาแล้วลูกน้ำมาแล้ว
เนี่ยนะปูเปา ปูจ๋า ปูแล้วสิไปกองสลากอีกว่าสั่น วันนึงได้อีหลีแม่แปด ศูนย์ห้าเลขเข้าเข้าตรงๆเลขสามตัว
พี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับ แปลเอาครับ
โอ้ยระวังถือหัวแตกเพิ่นเด้อค่ะ
อย่าเคาะแห้งเลยเด้อเอาครับครับเอา เอาคนติดไทยมาเสร็จนะ
เอาแผลเก่าคนไก่หายไว้บัด
ค่ะเด้อเลข เลขน้องเบสเลขอันแล้วก็ อ่าเลขอย่างก็พ่อนี่ห้าศูนย์เก้า
ห้าศูนย์เก้าเก้าศูนย์
กับเก้าศูนย์อันนี้อันนี้สำหรับเลขอันเจ็ดหกศูนย์กับศูนย์แปดค่ะ อ่า ค่ะ เลขน้องเบสลงปู่ขาวค่ะ
ขออีกหนึ่งอะไรเอาเอาสิท้ายบอกครับเอาเชิญครับเชิญ
เออแล้วเป็นสี่ละที่เล่นยูทูบสูงสี่เป็นหนังสือเลขเป็นสี่ละ จ้า หนังสือเพิ่นเขียนกับร้านเลย
เอกลักษณ์ของเพิ่นสิกลับหลังหันยังที่ดอกกลับไปร้อยเขียนให้
อันนี้ของแท้ หัวให้แน่
ครับ
ไปเลยตาให้ปู่ลงปู่จะได้มีโชคโชค ไม่ถูกหวยไม่ใช่ แต่ไม่ไรกับอ่าไม่ชีมินกับอ่า
น้ำเย็นทำได้ค่ะ
อันนี้โชคลาภน้ำปูมาหลายงวดเด้อ
โอ้ รอบหน้าน้ำห้อนไม่ในเด้อรุ่นส่งกาแฟได้นี่
เรื่องงวดละห้าหกหมื่นงวดละแสนกว่าแสนกว่าปู่ประทานทรัพย์
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงิน ปลายทาง